สวัสดีค่ะ ดิฉันนักกายภาพบำบัดสรัญญาวัตรุจีกิจ และทัชพันธ์พยาพิสารค่ะ พวกเราเป็นนักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง หรือ Stroke เป็นท่าบริหารข้อต่อและการออกกำลังกายกล้ามเนื้อท่าที่ผู้ป่วยสามารถทำได้เอง โดยใช้แขนขาข้างที่ดีช่วยค่ะ
โดยท่าที่จะแนะนำในวันนี้จะมีทั้งหมด แปด ท่าด้วยกัน มาลองทำไปพร้อมกันนะคะ ท่าที่หนึ่ง การยกแขนขึ้นลง ท่าเริ่มต้น ให้ผู้ป่วยใช้มือข้างที่ดี ประสานกับมือข้างที่อ่อนแรง โดยให้นิ้วโป้งข้างที่อ่อนแรงอยู่ด้านบน จากนั้นค่อยๆยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ จนแขนวางราบไปบนหมอน ค่อยๆยกแขนลง และกลับมาท่าเริ่มต้น ท่าที่สอง การกางแขนและหุบแขน ท่าเริ่มต้น ใช้มือข้างที่ดีจับข้อมือข้างอ่อนแรง และกางออกให้ได้มุมฉาก ยกแขนขึ้นไปให้ต้นแขนติดหมอน ยกแขนข้างที่อ่อนแรงลงมาวางพาดหน้าอกผู้ป่วย หลังจากนั้นค่อยๆยกกลับมาที่เดิม แล้วทำท่าเริ่มต้นซ้ำ ท่าที่สาม การหมุนข้อไหล่ขึ้นและลง ท่าเริ่มต้น ให้ผู้ป่วยใช้มือข้างดีจับข้อมือข้างอ่อนแรง จัดให้แขนตั้งฉากกับลำตัว หมุนแขนข้างที่อ่อนแรงขึ้นไปด้านบน โดยให้ปลายแขนขนานกับศีรษะ จากนั้นจับแขนข้างที่อ่อนแรงหมุนลงมาด้านล่าง แล้วทำท่าเริ่มต้นซ้ำ ท่าที่สี่ การเคลื่อนไหวข้อศอก ท่าเริ่มต้น ใช้มือข้างดีจับมือด้านที่อ่อนแรง งอข้อศอกพับเข้าหาต้นแขน และเหยียดข้อศอกออก แล้วทำท่าเริ่มต้นซ้ำ ท่าที่ห้า การกระดกข้อมือและเหยียดนิ้ว ท่าเริ่มต้น ใช้มือข้างดีจับมือด้านที่อ่อนแรง จับปลายนิ้วเหยียดตรง และกระดกข้อมือขึ้น จากนั้นทำท่าเริ่มต้นซ้ำ ท่าที่หก การเหยียดนิ้วโป้ง ท่าเริ่มต้น ใช้มือข้างดีจับมือด้านที่อ่อนแรง จับนิ้วโป้งเหยียดออกด้านข้าง แล้วทำท่าเริ่มต้นซ้ำ ท่าที่เจ็ด การงอและเหยียดสะโพก ท่าเริ่มต้น ยกเท้าข้างที่ดีสอดใต้เข่าข้างที่อ่อนแรง เลื่อนเท้าข้างที่ดีไปยังข้อเท้าข้างที่อ่อนแรง จากนั้นยกขาข้างที่อ่อนแรงขึ้น โดยใช้แรงจากขาข้างที่ดีช่วยยก ยกขาข้างที่อ่อนแรงลง แล้วทำท่าเริ่มต้นซ้ำ ท่าที่ แปด การยกสะโพกขึ้นและลง เมื่อผู้ป่วยมีกำลังกล้ามเนื้อมากขึ้น โดยสามารถนอนหงายพร้อมกับชันเข่าได้ ให้ผู้ป่วยนอนชันเข่าแล้วยกสะโพกขึ้นและลงสลับกัน
จบไปแล้วนะคะสำหรับ แปด ท่าบริหารในผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง โดยแต่ละท่าให้ผู้ป่วยทำซ้ำวันละสองรอบ รอบละ สิบถึงสามสิบ ครั้ง แนะนำให้ผู้ป่วยทำทุกวันต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ เพื่อส่งเสริมการฟื้นฟูที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ